จอกันอีกแล้วนะครับอ่า สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่ครับที่ชอบ กินทุเรียนแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับสองตัววันนี้ผมนำเสนอนะครับ ของดีจากครัวเรือนนะครับนี่จากครัวเรือนเรานะครับ ก็คือขี้เถ้านะครับ อันนี้ผมจะเอามา กระตุ้นนะครับ อ่า ว่าทุเรียนต้นนี้มันมันไม่ยอมแตกใบอ่อนเลยนะไม่ยอมแตกยอดไม่รากสงสัยรากไม่เดินนะครับอ่า อ่าผมเคยเคยใส่แล้วนะครับหลายต้นนะครับก็ก็ได้ผลดีก็คือยอดทุเรียนจะเดินนะครับ อันนี้จริงๆแล้วนะครับ ก็เหมือนเหมือนฮอร์โมนนะครับ ในกรณีที่ เราปลูกทุเรียนไม่เยอะนะครับ ต้นสองต้นนะครับ ก็มันเป็นขี้เถ้านะครับ ที่เหลือ ในครัวเรือนนะผมเห็นเพื่อนๆนะครับ ที่ที่หลายๆคนก็ มักเอาไป แช่น้ำนะครับ เอาแต่น้ำใสๆมาฉีดพ่นนะครับ ต้นไม้ได้นะครับ ได้ดีก็ทำให้ทุเรียนสวยงามนะครับ ทำให้พืชผักสวนงาม นะครับ แต่วันนี้ ผมจะเอามาใส่ทุเรียนนะครับ แต่ แต่ผมนี่จะไม่เอามาผสมน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเอาผสมน้ำแล้วผมกลัวกะปริมาณไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเอามาแบบเนี้ย ก็โรยๆเลยนะครับนี่ รอบๆโคนต้นเลยนะครับห่างๆเลยนะครับ อย่าเอาเข้าใกล้มากไม่ดีนะครับ อืมครับอีกสักสองที่เรามาดูนะครับ ว่า ทุเรียนต้นนี้ยอดจะเดินไหมครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องๆดูว่า ผมใส่จริงนะครับนี่ขี้เถ้านะครับ นี่ ใส่นะครับเพื่อกระตุ้น มันมันไม่ยอมแตกยอดจริงๆนะครับอ่านี่ สองต้นเนี้ย ผมก็เลยต้องเอา ในกรณีที่เราปลูกไม่เยอะนะครับ อ่าเพื่อนๆก็มีเถ้าก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะใส่สวนทุเรียนใส่ สวนผักของเรานะครับพืชผักสวนครัว ใช้ได้นะครับอ่าคนสมัยก่อนนะครับ นิยมเอาไปใส่ ต้นไม้นะครับนี่ ใส่พืชผักสวนครัวในครัวเรือนนะครับ มดแมลงหนีนะครับมดแมลงหนีพวกนี้ นะครับเพราะในขี้เถ้านี่มัน อุดมไปด้วย แคลเซียมฟอสฟอรัสนะครับเยอะนะครับเนี่ย มันจะเร่งการแตกยอดในทุเรียนต้นนี้นะครับ เป็นปีแล้วนะครับ ไม่ไปไม่มาอย่างนี้ ครับยอดก็ไม่ยอมเดินสักที นะครับเดี๋ยวคราวหน้าสักสองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ดูนะครับ ว่าทุเรียนต้นนี้หลังจากผมใส่ขี้เถ้าแล้ว ยอดมันเดินดีไหมนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับนี่นี่เป็นหมอนทองเหมือนกันนะครับนี่หมอนทอง นะพยายามทำอยู่ทำยอดอยู่ ทำยอดทำใบอยู่ครับนี่ สภาพใบเหลืองไม่รู้ ฝนเยอะจัดไหมหรือยังไงนะครับนี่พยายามนะครับ ใส่ปุ๋ย ก็ก็ก็ไม่ไม่กระดิกเลยนะครับนี่ผมใส่ปุ๋ยอยู่ไม่ใช่ไม่ใส่นะครับ ใส่ปุ๋ย ก็ได้เท่านี้แหละครับนะครับ ก็เอาเอามาลองดูนะครับ กรณีที่ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับปลูกไม่เยอะ ปลูกสักสองสามต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้จะเอาขี้เถ้ามาจากไหนเยอะแยะนะครับขี้เถ้าจากเตา เพราะนั้น ถ้าเราจะมาใช้งานจริงๆเป็นสิบยี่สิบสามสิบต้นมันคงไม่ไหวนะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆปลูกสักต้นสองต้น ก็มาทดลองดูนะครับ ว่ามัน ได้ผลจริงเหมือนที่พ่อผมว่าไว้ครับ วันนี้สำหรับคลิปดีๆนะครับ อยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบ นะครับ การปลูกเองนะครับ ปลูกเองนะครับ มันได้อารมณ์กว่ากันนะครับ ซื้อเอากินก็ง่ายนะครับ ลงทุนปลูกหมดไปหลายนะครับ หลายตังค์ หมดไปหลาย หลายหมื่นนะครับ ยังไม่ได้กินนะครับนี่ เพราะฉะนั้นก็เลยฝากให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องนะครับ สบายสบายตามใจครูจงรักนะครับ ช่องผมเองนะครับทำทุเรียน หลายๆอย่างนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ